ก่อนเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมกิติเดชเริ่มสกุลครับชื่อเล่นชื่อโยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมาลี
ผมปรบมือให้กับพี่โยอีกครั้งหนึ่งครับแฟนคลับของพี่โยกรี๊ดหน่อยแล้ว ต่อไปครับแถวหลังก็ได้ครับพี่หมูมา
สวัสดีครับผมหมูธีรพัฒน์นะครับผมเล่นเป็นดีนในเรื่องมาลีครับผมขอบคุณมากครับ
ครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์ศิรชัยนะครับ ก็เล่นเป็นเชียร์ครับ เป็น part อดีตของดีนครับผม
ครับคอปเตอร์ครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะปริมนะคะปริม AF ค่ะ เล่นเป็น2 character นะคะ เป็นเฟิร์นกับนุ่มค่ะ เป็นอดีตกับปัจจุบัน
ครับผมมี2 part ด้วยกันปริมเมื่อกี้เราเจอปริมตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปเชิญเลยครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ชีวัมภาวานะครับ รับบทเป็นฮิมนะฮะ
ชื่อวัมปรบมือกับชื่อวัม
โอ้มีแฟนคลับมาด้วย
อะไร
มีแฟนคลับมาด้วย
จริงเหรอขอบคุณมากนะฮะ
ไม่เห็นนั่งรถมาด้วยกัน
แฟนคลับ ปริมก็อย่าไปสะกิดเยอะแล้วกันนะ
อ๋อ โอเค
ต่อไปครับใครก่อนดีอ่ะเฟิร์นปิดท้ายดีกว่ามาพี่ก่อนดีกว่า
โอเค
สวัสดีครับผมเอิร์ธสหรัฐครับ รับบทเป็นชอปเปอร์ครับ
ครับพี่เอิร์ธขอเสียงปรบมือกับพี่เอิร์ธครับแฟนคลับก็ไม่น้อยหน้าเลยปิดท้ายครับสาวสวยของเราที่ดูแล้วจำเธอไม่ได้เลยกับลุคนี้เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นณัฐิยาวอหาค่ะ รับบทเป็นมาลีค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับมาลีค่ำคืนนี้จริงๆเป็นค่ำคืนของเธอแต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นค่ำคืนของพวกเราแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราร่วมกันกว่าจะออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุ่มเททั้งบททั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆผมขออนุญาตวกกลับไปคนแรกพี่โยครับผมภาพบรรยากาศวันนี้ที่เราเห็นกับรอบแรกของภาพยนตร์ที่เราทำความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้ว่าความ fulfill ของพี่ในวันนี้เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างที่เราได้คิดเอาไว้ครับ
อบอุ่นฮะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเป็น กำลังใจให้กับผมแล้วก็น้องๆในวันนี้นะครับ
ครับ
เราไม่พูดว่าคาดหวังดีกว่า
ครับผม
แต่พูดว่ามาถึงวันนี้ได้เนี่ยรู้สึกว่า สุดแล้วครับดีใจที่สุดแล้วครับ
ครับผม
ฝากนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องมาลีแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนเพราะทุกคนตั้งใจครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เสียงยังสั่นอยู่เลยขอเสียงปรบมือกับผู้กำกับของผมอีกครั้งได้ไหมครับทุกคนครับ พี่โยครับอันไหนมันเป็นเรามากกว่ากันอยู่หลังกล้องกับเดินพรมแดงแบบนี้ครับพี่
แน่นอนครับหลังกล้อง
<laughs> แต่เมื่อกี้มากของพี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ
ชีวัมก็ชีวัมเถอะพี่หมูก็พี่หมูเถอะคอปเตอร์ก็คอปเตอร์เถอะพี่โยกินขาดนะฮะเมื่อกี้ครับผม พี่ครับผมถามก่อนดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของมาลีเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการสะท้อนความเป็นไทยนะฮะเลยหยิบยกมโนราบูชายัญขึ้น
ครับ
แต่ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยขอไม่ spoil ดีกว่าอยากให้ไปรับชมกันวันนี้นะ
ครับผม ครับพี่โยผมถามอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าเมื่อกี้ที่เราเกริ่นๆกันไว้บอกว่าเนี่ยคือศาสตร์และศิลป์ที่พี่หลงไหล
ครับผม ใช่
ถึงขนาดเอาไปเป็นบทภาพยนตร์คือตอนนั้นเนี่ยมันชอบมันหลงไหลมันมีเสน่ห์ยังไงครับพี่โย
คือจะพูดเป็นคำพูดเนี่ยผมว่ามันพูดยากเนาะมันอยู่ในความรู้สึกมากกว่า
ครับ ครับผม
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะแยะมากมาย อยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือจะหยิบยกขึ้นมา
ครับ ครับ
มากกว่าครับ
อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแต่จะน่าสนใจยังไงนั้นพี่โยบอกว่าขอเป็น Secret แล้วกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอติดตาม 20 นาฬิกา 2 ทุ่มคุณได้รู้ก่อนใครอย่างแน่นอน
แน่นอน
ครับผมวกกลับมาชีวัมครับเขาบอกว่าบทของคุณเนี่ยคือบทที่เดินเรื่องแล้วก็สำคัญมากๆถ้าคุณไม่สนเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่เล่นพิเรนพิเรนมันจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่า มันเป็นยังไงครับบทบาทนี้ของคุณครับ
ผมบอกเลยอย่างแรกยากมากเพราะเป็นเรื่องแรกของผมด้วยฮะแล้วผมต้องไปเรียนรำนะจากเต้นอินเดียตอนนี้ไปเรียนรำคือคนละอย่างเลย
ยากมาก ครับ
ก็คือแบบเรียนรำแล้วเป็นเรื่องแรกของผมการแสดงผมไม่เคยเรียนมาด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็คือเราเข้าเซตเลยอะฮะ
ครับ
ก็คือเวิร์กช็อปในเซตเลยฮะ
ครับ
ครับผม
ไหนใครอยากจะเห็นชีวัมของเรารำตรงนี้บ้างครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดหน่อยครับ คุณชีวัมคุณไม่ต้องโชว์ก็ได้แต่ถ้าเป็นผมนะฮะพี่โยสปิริตผมต้องโชว์เฮ้ย
ใช่
เอามือจิบเลยได้ไหม
ไหนขอดูหน่อยสิ
อันนี้จีบความอันจีบหงาย
หุย หุยอะไรจะสวยงามขนาดนั้น
โอ้ยน่ารักอะขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับชีวัมหน่อยครับ เฮ้ยคุณได้เห็นการจีบของเขาหรือเปล่า สวยงามกว่าพวกเราบางคนนะครับ
จีบบ่อย
มือเราแข็งด้วยนะ
ใช่
จีบบ่อย
จีบบ่อยและจีบติดไหม
จีบบ่อย
จีบแน่นอน
ครับ
โอ้โห
ชีวัมผมถามคุณหน่อยเนื่องจากว่าคุณเนี่ยนะครับมีเชื้อสายอินเดียผมก็เลยอยากจะรู้ว่าการแสดงที่มันเป็นวัฒนธรรมแบบนี้เรื่องของภาษาต่างๆมันเป็นอุปสรรคกับเราไหมครับ
ไม่พลาดเลย
เอาแบบแรกๆเลยนะผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเลยอ่านบทยังไม่ได้เลยแต่มีเพื่อนฝรั่งผมช่วยผมครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่พี่เอิร์ธเลย
พี่เอิร์ธครับ
พี่เอิร์ธเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้โห
ให้ฝรั่งสอนภาษาไทยอย่างเดียว
ให้ฝรั่งสอนโอ้โห
ตอนเจอ
ใช่
กันแรกๆตอนเจอกันแรกๆเนี่ยพี่โยก็เอาผมกับชีวามาไปอยู่บ้านหลังเดียวกัน
มันเป็นยังไงพี่เอิร์ธ ครับ
แล้วก็ผมเจอน้องวันแรกอ่ะน้องใช้ภาษาไทยได้ดีครับแต่ว่าน้องอ่ะเวลาอ่านภาษาไทยน้องไม่ค่อยเข้าใจในบท
ครับ
ผมก็เป็นฝรั่งสอนภาษาไทยจริงๆ
อย่า
ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นน้องก็พูดภาษาไทยแบบอย่างที่เห็นเลยก็คือชำนาญเลย
ตอบ
ชัดอยู่ไหมชัดอยู่ไหม
ชัดมาก
โอ้ thank you
ต่อไปพวกผมนินทาคุณคุณรู้เรื่องหมดใช่ไหม
สมัยก่อนนะคะที่ชีวัมแสดงอะผู้กำกับด่าเขาจะไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเเขากลับไปย้อนดูเขาก็จะมาเช็คบิลทีหลังเนาะพี่เนาะ
<laughs> พี่โยระวังตัวแล้วกันนะครับตอนนี้เขาเก่งแล้วนะเรื่องภาษาไทย
ระวังนะคะ
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างชีวัมพอเราได้เห็นตัวอย่างที่ออกไปแล้วครับ
ก็จากสังคมอินเดียไทยนี้คือกระแสดีมากทุกคนตื่นเต้นเพราะเป็นผมเป็นตัวแทนของเขาเลยตอนนี้แล้วผมอยากให้ไม่ใช่แค่คนไทยดูหนังไทยแต่อินเดียมาดูหนังไทยด้วยฮะ
ครับผม ครับ สุดยอดขอเสียงปรบมือกับชีวัมมันต้องอย่างนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราค่อยๆแทรกซึมกันไปนะครับมาต่อไปปริมบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเรามาไขข้อข้องใจก่อนคนมาสะกิดผมบอกว่าน้องพี่ติดตามคนนี้มาตั้งแต่ AF เขาชื่อว่านับตังมันเรียกเขาผิดแบบนี้มันได้ยังไงไหนแถลงข่าวแทนผมหน่อยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ เอา จริงๆนะตอนแรกอะหนูก็ใช้ชื่อว่านับตังนานภัทรเนี่ยแหละค่ะที่เล่นแสดงช่องสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยหนูก็คุยกับคุณแม่ว่าเออคุณแม่หนูรู้สึกว่าชื่อมันเริ่มเหมือนหมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> คนคนเริ่มมาตั้งชื่อแบบนั้นก็เลยบอกเออเรากลับมาใช้ชื่อแรกที่คุณแม่ตั้งให้ชื่อแรกตั้งแต่เด็กดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปนะครับถ้าเรียกว่านับตังเนี่ยน้องบอกมันคล้ายกับ
ใช่ มันก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
เราเริ่มตัวน้อยลงนิดนึงเอ้ยนับตังอะไรอย่างงี้แต่ว่า
นับตังนับตังมานี่สิ
ใช่เวลาคนเรียกหนูก็จะแบบนับตังอะไรอย่างเงี้ยเออเออเดี๋ยวชื่อปิมดีกว่า
ชื่อปริมดีกว่าปริมครับผมอยากรู้ว่าจากการที่คุณเป็นนักร้องเนี่ยนะครับพลังเสียงของคุณเนี่ยไม่มีใครสงสัยใดๆเพราะเมื่อกี้เราได้ฟังตั้งแต่
<laughs> ค่ะ
opening show ร้องมาเมื่อกี้แล้วแต่ในแง่ของการเป็นนักแสดงล่ะครับปริมคุณรู้สึกว่ามันยากกว่ากันมันง่ายกว่ากันใครกันแน่ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของปริมปริมที่ร้องเพลงหรือปริมที่อยู่หลังกล้อง
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เดี๋ยว เปิดตัวใหญ่มากค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะคำตอบใหญ่ๆ
ครับ
จริงๆแล้วก็มันก็คนละแบบค่ะถ้าร้องเพลงมันก็จะใช้การสื่ออารมณ์เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าในละครเนี่ยเราโกหกคนดูไม่ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในละครมันจะมีทั้งแบบ inner มันจะมีทั้ง สิ่งรอบข้างบรรยากาศรอบข้างประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้
ครับ
ความยากง่ายมันแตกต่างกันร้องเพลงก็ control เสียง
ครับ
ละครก็ control อารมณ์ ประมาณนั้นใช่
แต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราอย่างแน่นอน
ไม่เป็นจ้างงานได้นะคะ ไม่เป็นอุปสรรค
ขายของเก่งมากพี่เอิร์ธชีวัมคอปเตอร์พี่หมูผมว่า
ขายเลยเหรอได้ปะ ได้ปะ ช่วงนี้ว่างค่ะ นอกจากนอนก็ว่างแล้ว
<laughs> ผมว่าคนนี้ป้ายยาเก่งมากเรื่องต่อไปต้องมาแล้วพี่โย
อ๋อใช่ไหม
มาวกกลับมาเล่นเป็น2 character ยากไหมครับต้องสวิงอารมณ์ไหม
ค่ะ อุ้ยสอง character นี่ค่อนข้างจะแตกต่างค่ะ หนูจะโฟกัสที่ part อดีต เพราะ part อดีตอ่ะจะต้องเป็นคนละบุคลิกกับในความเป็นในตัวตน
ครับ ครับ
เขาจะเป็นคนสุขุมนุ่มลึกมาก
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ รักใครรักจริงใช่ป่ะเฟิร์น
จริงไหมนะ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ในยุคปัจจุบันก็จะเป็นอีก character หนึ่งที่แบบอยู่ข้างๆคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น2 part ที่แตกต่างไปเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วกัน
รอติดตาม
ว่าที่บอกว่าสุขุมนุ่มลึกเนี่ยมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
มาดูกันดีกว่าว่าปริมของเราจะสามารถสวิงให้ทุกคนเนี่ยได้เชื่อแบบ character ของตัวละครได้จริงหรือไม่ครับวนกลับไปด้านหลังบ้างดีกว่าครับ พี่หมูครับ เห็นบอกว่าพี่หมูเองได้มีโอกาสได้เล่นกับนักแสดงรุ่นใหญ่ พี่ปูณัฐยารู้สึกกดดันไหมครับพี่
โอ้โหพี่โคตรตื่นเต้นเลยตอนนี้เอาจริง
ตอนไหนตอนนี้หรือตอน
ตอนนี้ตื่นเต้นเนี่ย
นี้นะ
เขาถามตอนนู้น
ใครจะรู้เนี่ยแม่งโคตรตื่นเต้นเลยนะครับผมแต่ต้องขอบคุณทุกคนที่มามากนะครับผม
ครับผมเมื่อกี้ผมเห็นแฟนคลับอยู่แฟนคลับของพี่หมูครับพี่หมูของเรายังตื่นเต้นส่งเสียงกรี๊ดได้แล้ว
นี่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 เฮ้ยนี่นี่ นี่ ของแท้นะครับของแท้ขอบคุณ
นี่เดี๋ยวจบจากแถลงข่าวดูเรื่องภาพยนตร์อะไรกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกรึบกรึบสักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวพาไปกินต่อ จ้างมาเยอะนะครับ
เฉลิมฉลองหน่อย
ครับ
พี่ครับผมถามก่อนในซีนนั้นน่ะไปเจอกับนักแสดงรุ่นใหญ่ มวลอารมณ์ความรู้สึกแรกที่เด่นชัดที่สุดตอนนั้นเป็นยังไงครับพี่ เอาอยู่แล้วสบายอย่างนี้ไหม
จริงๆผม ไม่